สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับผม OverLose ครับกับเกม Go Go Muffin ครับบอกเลยว่าตอนนี้กำลังเล่นเพลินมากๆไม่ว่าจะเป็นการลุยด่านครับไม่ว่าจะเป็นการ build skill หรือการทำตัวละครแล้ววันนี้นะครับหลายคนนะครับอาจจะยังสงสัยว่าการเพิ่ม CP เนี่ยจะเพิ่มอย่างไรและทำยังไงดีครับให้ CP เราไปได้สูงมากๆมันจะมีหลายช่องทางมากเลยเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับแต่หากท่านใดสนใจเติมเงินผมแนะนำร้านยาดาเกมเซ็นเตอร์มีเกมให้คุณเลือกเติมมากมายเติมถูกลงกว่าเติมเองแน่นอนสามารถกดลิงก์ใต้ description ไปเติมกันได้เลยนะครับและอย่าลืมบอกมาจากช่อง OverLose กันด้วยนะจ๊ะเอาเลยครับท่านผู้ชมครับเรามาดูวิธีการเพิ่ม CP กันดีกว่าครับอันดับแรกเลยนะครับหลายคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วครับวิธีการเพิ่ม CP เนี่ยคือการใส่อุปกรณ์นะครับและเลื่อนระดับไปเรื่อยๆซึ่งอุปกรณ์เนี่ยจะมีเซตและทุกครั้งนะครับที่เราเลื่อนระดับครับเราจะได้ค่าพลังเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นอาวุธเนี่ยเมื่อเราเลื่อน1ขั้นนะครับเราจะได้ ATK อยู่ที่ 10% เมื่อเลื่อนถึง5ขั้นเนี่ยจะได้ ATK ถึง 50% กันเลยและตรงนี้นะครับจะเป็น1จุดครับที่เราสามารถดันค่า CP ได้อย่างเช่นสร้อยตัวนี้นะครับผมสามารถอัพขั้นได้พออัพขั้นปุ๊บใช่ไหมครับค่าพลังเราจะขึ้นทันทีเลยแบบนี้นะฮะเราจะได้ค่าพลังขึ้นมาทำให้ CP เราสูงขึ้นเรื่อยๆครับและช่องทางที่2ครับสำหรับการดัน CP ครับคือการ re option ครับเมื่อเราทำการ re option ครับอย่างเช่นถ้าเราไม่ชอบ option ไหนครับเราสามารถกดหลอมใหม่ได้พอเรากดหลอมใหม่เราจะได้ option ที่ดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราได้ option ที่ดีขึ้นให้เรากดเปลี่ยน status ตรงนี้ครับแล้วเราจะได้ค่า CP มากขึ้นด้วยให้เราพยายามดูที่เป็น ATK 5 นะครับ Cri 5 Attack Speed 5 ให้ดูแบบนี้เป็นต้นครับแล้วเราค่อยเปลี่ยนเพื่อให้เรานะครับได้ stat ที่มากขึ้นแล้วก็เก่งด้วยนะครับเราสามารถกดเปลี่ยน status ได้เลยแค่นี้ CP เราก็เพิ่มแล้วครับสำหรับช่องทางที่2และช่องทางที่3สำหรับการเพิ่ม CP ครับคือการอัพ skill การอัพ skill เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขการอัพด้วยให้เรากดเข้าไปที่ skill ครับเขาจะมีรูปแว่นขยายตรงนี้ให้เรากดเข้าไปได้เลยเขาจะบอกว่าเมื่อเราอัพ skill level 60จะได้ท่าพิเศษนะคือลดจำนวน damage ที่ต้องการใช้ลง 5 หน่วยแล้วก็เพิ่มพลัง skill นะครับ10 หน่วยเมื่อเลเวล90 จะเพิ่มโจมตีนะครับขั้นสูง 1 ขั้นนะครับแต่ละ skill จะเพิ่มไม่เหมือนกันให้เรานะครับอัพไปตามขั้นสมมุติว่าอันนี้ผมเลเวล51 ใช่ไหมครับเราต้องอัพเพิ่มอีก 9 ขั้นเพื่อได้รับสถานะเพิ่มเติมก็คือลดจำนวน damage ที่ต้องใช้ลง 5 หน่วยนะครับเราก็ได้แล้วแล้วเราก็จะได้ค่า CP เพิ่มด้วยให้เราอัพเฉลี่ยเฉลี่ยแบบนี้ไม่ต้องอัพโดดสักอันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเมื่อเลเวล60 จะเพิ่ม trigger นะครับ 5% ให้เราอัพไปเลยนะครับเต็ม พอเลเวล 60 ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะได้ trigger อีก 5%ให้อัพ skill แบบนี้ CP เราจะไปได้ไวครับ แล้วก็จะเก่งด้วยครับ และสำหรับการเพิ่ม CP นะครับในช่องทางที่ 4 ครับคือการอัพพรสวรรค์ครับ การอัพพรสวรรค์ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกดีๆนะครับว่าจะอัพพรสวรรค์แบบไหน ทุกครั้งที่เรากดอัพพรสวรรค์เราจะได้ค่า CP ด้วยครับ ซึ่งค่าพรสวรรค์เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนได้ครับ ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนค่าพรสวรรค์ตรงนี้จะ reset แล้วคุณจะสามารถอัพใหม่ได้ด้วยครับ ก็ลองดูนะครับคุณเล่นสายไหน ชอบพรสวรรค์อันไหน คุณก็สามารถใช้ตามสไตล์ของคุณได้เลยครับ ต่อมาครับสำหรับการเพิ่ม CP อีกหนึ่งช่องทางครับบอกเลยว่าช่องทางนี้เพิ่มได้เยอะมากๆครับให้คุณนะครับอัพสัตว์เลี้ยงของเรานะครับคุณจะได้ค่า CP ด้วยทุกครั้งที่คุณอัพนะครับเขาจะบวก CP ให้เราหมดเลย ทุกเลเวลที่อัพคุณจะได้ค่า CP ทั้งหมด และมันไม่ได้มีแค่นี้ครับสำหรับการอัพสัตว์เลี้ยงที่เพิ่ม CP เขายังมีเล็กๆน้อยๆให้เราดูด้วย เราสามารถเข้ามาดูที่หน้าสัตว์เลี้ยงได้ครับ และกดเข้าไปที่อุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงของเรา กดคำว่าอัปเกรดตรงนี้นะครับ เราจะสามารถอัพได้ด้วย และเมื่ออัพไปแล้วนะครับ เราจะได้ค่า CP และคุณดูมุมขวาล่างครับ ที่จะมีแว่นขยาย คุณกดเข้าไปเลย เขาจะมีเงื่อนไขการอัพด้วยครับ เขาบอกว่าให้คุณอัพเมโรบอนนะครับ เข้าสู่การต่อสู้อย่างน้อยนะครับ ช่องท่าเลเวล5นะครับ 8 อัน แปลว่าถ้าเกิดว่าเราอัพช่องท่าพวกนี้นะครับเลเวล5ทั้งหมดครบ 8 อัน เราจะได้ค่า CP เพิ่มด้วย และคุณจะได้คุณสมบัติเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็คือ ระหว่างที่ปลุกพลังครับจะเพิ่ม cri rate ด้วยนะครับของตัวละคร 10%ถ้าเกิดว่าคุณอัพเลเวล 80 อัน คุณก็จะได้รับ status เมโลมอนบวก 10%ให้คุณอัพตามเงื่อนไขนี้นะครับ พยายามอย่าอัพโดดโดดอันเดียว อย่างเช่นผมเนี่ยอัพไป 11 อัพไป 12 เนี่ย ให้เฉลี่ยไปอัพอันอื่นนะครับ ให้เลเวล 5 ให้หมดก่อน แล้วค่อยมาอัพอันโดดโดดเพิ่มนะครับ จะทำให้เรานะครับได้ค่า CP มากขึ้น และเก่งขึ้นได้ไวด้วยครับ ช่องทางถัดไปครับสำหรับการเพิ่ม CP ครับคือเครื่องรางครับ เครื่องรางตรงนี้เพิ่ม CP เยอะมากๆครับ และเครื่องรางเนี่ยเวลาเราอัปเกรดนะครับ ให้เราสังเกตดูดีๆครับ เขาจะมี effect passive ครับ effect passive เนี่ยคือการอัพคุณสมบัติครับ เวลาเราอัพคุณสมบัติเพิ่มขึ้นไป เราจะได้ effect passive ตรงนี้เพิ่มเติมด้วย ซึ่ง effect passive เนี่ยจะได้ค่า CP ทุกอันเลย ผมแนะนำให้อัพคุณสมบัติทุกอัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเหลือเริ่มน้อยแล้วนะครับที่อัพ ให้คุณไปเลือกอัพตามที่คุณต้องการ อย่างเช่นคุณอยากได้ damage skill เพิ่มเติม คุณก็อัพตัวนี้ อย่างเช่นคุณอยากได้ damage ในภูมิภาคความว่างเปล่าเพิ่มเติมนะฮะคุณก็สามารถอัพอันนี้ และในการอัพดาวนะครับ ก็ยังสามารถเพิ่ม CP เช่นกัน เพราะคุณกดอัพดาวใช่ไหมครับ คุณจะได้ค่า status นะครับของ passive เพิ่มขึ้นด้วยของสมบัติ 10%เขาจะเขียนบอกไว้เลย ให้คุณอัพตามนี้ และสมบัตินะครับยังมีเซตด้วยนะครับ เมื่อคุณทำให้สมบัตินะครับได้โบนัสเซตได้ของครบนะครับ 6 ชิ้น และอัพเลเวล 6 ทั้งหมดนะครับ คุณก็จะได้ค่า status เพิ่มเติม และคุณยังได้ CP ที่มากขึ้นด้วยครับ ทุกสมบัตินะครับจะมีเซตของเขาหมดเลย เมื่อคุณได้สมบัติครบหมดแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณอัพเซตเหล่านั้นครับไปบวก 6 นะครับ บวก 9 บวก 10 ให้ครบเซตก่อน ส่วนอันไหนยังไม่มีเซตอาจจะมองข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปอัพอันอื่นที่ยังไม่มีเซตค่า CP เราก็จะได้น้อยนะครับ แล้วก็ ความเก่งของเราเนี่ยจะน้อยลงด้วยเพราะว่ามันจะไม่ได้สมบัติเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับการเพิ่ม CP ครับของเกม Go Go Muffin ก็เป็นช่องทางเล็กๆน้อยๆครับสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่รู้ครับส่วนใครรู้แล้วนะครับหรือมีช่องทางอื่นเพิ่มเติมครับสามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้ description นี้ได้ครับว่ามีช่องทางไหนสำหรับการดัน CP เพื่อให้เพื่อนๆนะครับดัน CP ไปเล่นด่านไกลๆกันได้สนุกมากขึ้นด้วย แล้วหลังจากนี้ครับหลังจากปรับเปลี่ยนเป็นคลาส2เมื่อไหร่ครับเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับการ build skill ต่างๆครับว่า skill assassin นะครับ build ไหนเล่นมันเล่นสนุกทำ damage ได้มากขึ้น เดี๋ยวเรามา test กันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ครับขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย